วาทธรรมธรรมาจารย์เจิ้งเอี๋ยน จากหนังสือ จิ้งซืออวีหนึ่ง หมวดที่หก เรื่อง รวงข้าวที่อุดมสมบูรณ์ การถ่อมตน ความอดทนอย่างนุ่มนวล การแก่งแย่งและสันติสุข ได้ให้วาทธรรมเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตของพวกเราไว้ ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ข้อ ดังนี้ หนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสเตือนสาวกอยู่เสมอว่า แม้จะสำเร็จพระอรหันต์ จงอย่าได้หยิ่งผยอง แต่จงรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ดังเช่นรวงข้าวที่สุกแล้ว มีเมล็ดข้าวอยู่เต็มรวง ต้นข้าวจะยิ่งโน้มต่ำลง สอง ผู้ที่เปี่ยมด้วยปัญญาจะต้องมีความจริงใจและรู้จักถ่อมตน ผู้มีปัญญาจะรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี การถ่อมตนจะสร้างความงดงาม และ ความน่าอภิรมย์แก่ชีวิต สาม เป้าหมายสำคัญที่สุดในการบำเพ็ญตนคือ อัตตา หากเรารู้จักถ่อมตนและเปิดใจกว้าง ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง เคารพผู้อื่น ผู้อื่นก็จะเคารพและให้การยอมรับเราอย่างแน่นอน สี่ ผู้ที่รู้จักเคารพตนเองเท่านั้น จึงจะรู้จักถ่อมตน ห้า การถ่อมตนจะต้องทำให้ผู้อื่น ได้เห็นได้ฟัง และไม่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น ทำให้เราสถิตอยู่ในใจของผู้อื่นด้วย หก หากคุณรู้สึกว่าแม้แต่ทรายเม็ดเล็กๆยังทำให้ เท้าคุณเจ็บได้ หินก้อนเล็กๆยังทำให้คุณปวดร้าวได้ นั่นแสดงว่า คุณเป็นผู้ที่ไม่สามารถรับผิดชอบหน้าที่ การงานใดๆได้เลย เจ็ด การถ่อมตน คือปัญญา การยกตนเกินไปคือการยึดมั่นถือมั่น แปด สรรพสัตว์ ทั้งหลายล้วนมีความทุกข์เพราะมีความยึดมั่นถือมั่น มักมีความเห็นแก่ตัวและยึดถือตนเองเป็นเป้าใหญ่ นั้นไม่เพียงทำให้ตนเองเป็นทุกข์ ทว่ายังทำให้บุคคลรอบข้างพลอยเป็นทุกข์ไปด้วย หากสามารถปล่อยวางขณะบำเพ็ญตนอยู่ ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรง มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข เก้า คนบางคนที่ไม่รู้จักถ่อมตน นั้นเพราะยังหลงไหลได้ปลื้มกับความสำเร็จในอดีต สิบ ความรักเป็นพลังของมนุษย์ ทว่าความรักแต่เพียงอย่างเดียวยังไม่เพียงพอ จะต้องมีความอดทนด้วย อดทนต่อการถูกสบประมาท อดทนต่อการยอมให้ผู้อื่น หากอดทนได้ดังนี้ก็จะได้มาซึ่งความสงบสุข สิบเอ็ด หากเราอยากได้รับความนิยมชมชอบหรือเป็นที่รักของผู้อื่น เราต้องใส่ใจกับน้ำเสียงการพูดและพฤติกรรมของตนเองเสียก่อน สีหน้าท่าทางคำพูดต้องพอเหมาะพอควร สิ่งเหล่านี้จะได้มาจากการบำเพ็ญตน และความอดกลั้นในชีวิตประจำวัน สิบสอง งานพื้นฐานของผู้ปฏิบัติธรรมคือความอดทนและการเป็นผู้ให้ เพราะว่าการบำเพ็ญตนเป็นพฤติกรรมที่ทุกคนพึงมี สิบสาม การมีเงินทองก็เป็นทุกข์ การขาดแคลนเงินทองก็เป็นทุกข์ ไม่ว่าจะมีเวลาว่างหรืองานยุ่งล้วนเป็นทุกข์ ในโลกนี้มีใครบ้างที่ไม่เป็นทุกข์ คนที่บ่นว่าเป็นทุกข์ เพราะไม่มีความอดทน คนที่ยิ่งขาดความอดทนก็จะยิ่งทุกข์หนักขึ้นไปอีก สิบสี่ โลกของเราคือ โลกแห่งความอดกลั้น หมายความว่าเราจะต้องสามารถอดทนและอดกลั้น จึงจะอยู่ในสังคมมนุษย์ได้อย่างเป็นสุข สิบห้า ความอดทนไม่ใช่สถานภาพสูงสุด หากสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่คิดว่าเป็นการอดทน ความยุ่งยากทั้งปวงก็จะเป็นเรื่องปกติธรรมดา สิบหก การกระทำสิ่งใดๆต้องทำด้วยความจริงใจ และตั้งอยู่บนความถูกต้อง จะต้องปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยจิตใจอันเปิดกว้างและนุ่มนวล สิบเจ็ด ผู้ประเสริฐที่แท้จริงจะทรงไว้ทั้งความแข็งแกร่งและความนุ่มนวล ในความนุ่มนวลนั้นจะแฝงด้วยความแข็งแกร่ง และในความแข็งแกร่งนั้นจะแฝงไว้ด้วยความนุ่มนวลเช่นกัน ความนุ่มนวลจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกสบาย ส่วนความเข้มแข็งนั้นจะเสริมสร้างพลังแห่งความอุตสาหะ สิบแปด ถ้าทุกคนสามารถใช้ความอดทนที่เปี่ยมด้วยเมตตา ปฏิบัติต่อบุคคลในครอบครัวและมวลสรรพสัตว์ โลกนี้จะส่องประกายความรักอันแท้จริง สิบเก้า คนเราควรแข่งขันกันทำความดี และทำความดีแข่งกับเวลา เพราะเมื่อใดที่เป็นการแข่งแย่งชิงดีกับผู้อื่น เมื่อนั้นการแข่งแย่งจะกลายเป็นความเจ็บปวดและความไม่สงบสุข ยี่สิบ การแข่งขันจะแฝงด้วยการทำร้ายฝ่ายตรงข้าม เมื่อใดที่มีการแข่งขันก็จะมีการแยกใครก่อนใครหลัง ใครแพ้ใครชนะ ผู้ที่คิดแต่เรื่องใครได้ใครเสีย จะเกิดความยุ่งยากในเรื่องการรับและการให้ ผู้นั้นจะหาความสงบสุขไม่ได้เลย ยี่สิบเอ็ด ผู้ที่ไม่แข่งแย่งชิงดีกับผู้อื่น จะเป็นผู้เห็นเหตุการณ์อย่างชัดเจน หากมีการแข่งแย่งกัน จะทำให้ทุกสิ่งยุ่งเหยิงสับสน เมื่อมีความสับสนก็จะเกิดการกระทำผิด เมื่อมีการกระทำผิดก็จะประสบความล้มเหลวได้ง่าย ต้องเข้าใจว่าในโลกนี้ไม่มีผู้ชนะอย่างแท้จริง ยี่สิบสอง คนเรามักยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป และชอบที่จะเอาตนเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น มักจะแบ่งแยกอย่างชัดเจนว่าอะไรเป็นของเรา อะไรเป็นของเขา ดังนั้นจึงพยายามแสวงหาสิ่งที่ตนต้องการ จิตใจจึงเต็มไปด้วยกิเลสและความริษยา ผลที่ตามมาก็คือจะเป็นคนใจแคบและประสบอุปสรรคไปทุกที่ ยี่สิบสาม คนมักจะพูดว่าจงสู้จนสุดฤทธิ์เพื่อศักดิ์ศรี แท้จริงแล้วผู้ที่มีความสามารถจริงๆ จะไม่คำนึงถึงเรื่องนี้เลย ยี่สิบสี่ จงพัฒนาบุคลิกภาพของตนเองให้ดี อย่าไปแข่งแย่งกับผู้อื่นเพื่อชื่อเสียง เพราะสิ่งที่แข่งแย่งมาได้นั้นเป็นของเทียม สิ่งที่เรามันบำเพ็ญตนจึงจะเป็นของแท้ ยี่สิบห้า คนส่วนใหญ่มักลุ่มหลงอยู่กับการแข่งแย่งกับผู้อื่น เพื่อชื่อเสียงและทรัพย์สิน หากเราสามารถละการแข่งแย่งกับผู้อื่นได้ ทุกคนก็จะอยู่อย่างสันติ เมื่อไม่มีการแข่งแย่งกัน โลกทั้งโลกก็จะสงบสุขไปด้วย ยี่สิบหก หากเราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสันติ การงานทุกอย่างจะราบรื่นและประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง ยี่สิบเจ็ด หากเราอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติ จะไม่เกิดการขัดแย้ง การทำงานเพื่อการกุศลก็จะยืนยงคงอยู่ตลอดไป เพราะการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ